อาจารย์
สาธุ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ 4 มื้อนี้
วันที่ 4 นะ
ครับผม เขาเจ้าให้มาตามหาปู่ย่ามแดง
อ๋อ
อยู่ไสปู่ย่ามแดง ไปตามหาบุญพาโชคบุญพารวยว่าซั่น
อ๋อ
ก็เลยได้นำหา แต่นี่นำหาก็บ่พ้อดอก ผมก็นี่ล่ะ ผมก็บ่พ้อนี่ ข้าวแลงเมื่อออกมาแต่เช้าพุ้น
วันนั้นน่ะ หลวงพ่อเนี่ยพายย่ามแดงไปซื้อกับข้าวอยู่ร้านตำส้ม โยมเขาถามหาหวย ซื้อตำส้มเสร็จแล้วเขาบอกว่า หลวงพ่อไม่ฝันดีเหรอ โอ้ ก็ฝันอยู่ ลองซื้อดูนะ 3883 นะ เขาเลยถูกหวย แล้วมี YouTube เขาไปกินข้าวที่ร้านนั่นแหละ แล้วเขาก็ตามมาถึงวัดเนี่ย แล้วเขาก็ให้สัญลักษณ์ว่าปู่ย่ามแดงนะ <laughs> ย่ามแดง
ปู่ถมดินก็คือปู่ถมดินเนาะ ปู่ถมดินกับปู่ย่ามแดงผู้เดียวกันเนาะ
ผู้เดียวกันนะ
เอา โอเค
มี
แต่ว่า คนถาม นำหาอยู่ผู้ใดย่ามแดงๆ นี่สนอก
<laughs>
แล้วบัดนี้เลขเด้บัดนี้ปู่เป็นไดแน่
หลวงพ่อฝันนิมิตเนาะ นิมิตเห็นกระดาษแผ่นหนึ่ง มันมีเลข 1 แล้วก็มีเลข 2 เลข 9 เลข 5 นะ
เลข 2 เลข 9 เลข 5
แต่ว่าห่างห่างห่างขึ้นไปทั้งซักซ้ายมือน่ะ มันมีเลข 1 ข้างหน้านะ พอมองอันดูชัดๆ แล้ววันนี้เลข 5 มันเป็นลางๆ แต่ว่าเลข 2 กับเลข 9 ยืนเลยนะ
ครับ
อะไรอ่ะ
เลข 2 เลข 9 ยืน
ลำไย ไม่ใช่
หลวงพ่อก็เขียนไว้เสร็จเรียบร้อยละ
แล้วบัดนี้เป็นจังไดบัดนี้ในส่วนอันปู่นี่คิดว่าสิเป็นอันใดเป็นบนเป็นล่างเขียนไว้เบิดแล้วตัวนี้
โอ้ เขียนไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาโชว์รถจันปู่ อ่ะ ชี้รถปู่บัดนี้
เนี่ย หลวงพ่อเห็นกระดาษสีขาวออกเทาๆ นะ แต่ว่าตัวหนังสือนี้เป็นตัวสีขาวใสนะ
ครับ
เห็นเลข 2 เลข 9 เลข 5 นะ
ครับ
แล้วก็ถัดเลข 2 ขึ้นมาห่างๆ เนี่ย มันจะมีเลข 1 นะ หลวงพ่อก็ดูนานๆ ดูนานๆ ดูไปดูมา เลข 5 เนี่ย มันเป็นลางๆ แต่ว่าเลข 2 กับเลข 9 เนี่ยชัดแจ้งนะ
ครับ
เลข 2 เลข 9 ชัดแจ้ง ดูเลข 5 นะ ดูคล้ายๆ เลข 3 หลวงพ่อยังสันนิษฐานในใจว่า รางวัลที่ 1 ก็เลยเป็น 295 อาจจะเป็นเลขล่างนี้ อาจจะเป็น 29หรือ93ก็ได้เพราะเลขห้าเป็นลางๆแต่ตัวนี้ยังเหมือนเดิมเลยชัดแจ้งเหมือนเดิม
ครับ
สองตัวนะชัดแจ้งเหมือนเดิม
29นี่แม่นบ่ปู
29นะ
<coughs> งามอยู่29ก็ได้งวดนี้ งามอยู่
เลขบนอาจจะเป็น1อัน2 9 5
ตัวใดก็เห็นว่าชัดนะปู
เลข5นะ เลข5นะ
เห็นว่าชัดเบิ่งคักๆเบิ่งจังหนึงคือมันสิเป็นเลข3สิบ่
ครั้งแรกชัดแจ้งนะ ครั้งแรกชัดแจ้งแล้วดูนานๆไปแล้ว เลข5คล้ายๆเลข3นะ
อืม
เป็นเลข5คล้ายๆเลข3
อืม
แต่ว่าเลข2กับเลข9เนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะ อยู่เหมือนเดิมชัดแจ้งชัดไม่มีอะไรมาบังเลย
ครับ
ชัดแจ้งนะ หลวงพ่อเลยสันนิษฐานว่า รางวัลที่1อาจจะเป็นตัวนี้2 9 5เลขล่างอาจจะเป็น29หรือ93นี่ก็ได้
อืม มีโอกาสอยู่ดอก งามอยู่เลขก็ได้มั่นใจปานใดบัดนี้ปู่
ใสนะ
อืม
ถ้าใสลักษณะนี้เอาว่าคิดว่าออกนะ ถ้าใสลักษณะนี้คิดว่าออกนะ
มั่นใจ
แต่ว่าก็หลวงปู่ก็คิดว่าออกแต่ว่ารอดูวันที่16 ธันวาดูว่าจะออกจริงไหม
อืม
อันนี้งวด16 ธันวาเหรอคะ
16 ธันวา
ตุลา
ตุลานะ
16 ตุลา
ตุลา
เห็นหลวงพ่อบอก16 ธันวาให้รอ 16 ธันวา
แต่ว่าตัวนี้ตุลา <laughs> พูด
เอา บ้านนี้ก็ได้ก็เรียบร้อย ในส่วนตัวเลขเนาะ งวด สิเฮ็ดสิสร้างก็สิแม่นผู้ละที่เลขถือผู้ละ FC ถือผู้ละก็เจ้าค่อยสิ ซอยเฮ็ดซอยสร้าง
มีคนถามหลวงปู่ว่าอ้าว หลวงปู่ย่ามแดงกับหลวงปู่ถมดินคนเดียวกันไหมหลวงปู่ก็ไม่ตอบ
อืม
ที่จริงก็คนเดียวกันนั่นแหละ
เฉลย
ที่จริงก็คนเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ครับ
ทำไมก็เปลี่ยนเบอร์โทรทำไมก็เปลี่ยนอัน
ฉายา
สายาเพราะวันนั้นน่ะไปเอาพายย่ามเนี่ยไปซื้อตำมะละกอร้านตำมะละกอเขาเลยถามหวยซื้อเสร็จแล้วเขาถามหวยหลวงพ่อไม่ฝันดีเหรอ ก็บอกเขา38 83กับ88นี่แหละเขาเลยถูกหวย
อืม
คนนั้นคน YouTube เขามากินข้าวแล้วมันก็ เขาก็ตามมาเนี่ยแหละ เหตุ เขาให้ ร้านค้าเขาบอกให้ปู่ย่ามแดงปู่ย่ามแดงเลยสายยาปู่ย่ามแดงไปเหตุที่ว่าปู่ย่ามแดง
อืม นะครับผมโอเคชัดเจนแล้วชัดเจนแล้วเด้อครับ FC เด้อ ผมมาคลี่คลายปัญหาให้แล้วเด้อ ครับผมก็สิได้รู้ว่าผู้ใดคือปู่ยามแดงบัดนี้ ครับผมตามให้เรียบร้อยแล้วตัวเลขเพิ่นก็ให้แล้วงวดนี้ก็ได้เพิ่นมั่นใจว่านาสิเข้า29นี่กันบ่29ก็สิ93เพิ่นวางซั่น
295ครั้งแรกนะ
โอ้295
295นะ ชัดแจ้งนะ
อืม
มองไปนานๆแล้วเลข5เป็นลางๆเหมือนเลข3แต่ว่าตัวนี้ชัดแจ้งนะ
29ชัดแจ้งแล้วปูเนาะ
29ชัดแจ้ง
ครับผม
แล้วห้ามืดเหรอคะ
มันเป็นลางๆ
เป็นลางๆ
เป็นคล้ายๆว่า
เป็นล่างๆคือจังสิเป็น3คือสิเป็น5ว่าซั่นเพิ่นว่า
สาม
ก็ต้องให้จับทั้งห้ทั้งสาม
แต่ว่าถ้า 9นี่ยืนเลยนี่9ตัวนี้ยืนเลยนี่
อ๋อสองตัวหน้ายืน
ตัวยืนเลย
ครับ
จะเอาสอง
ไม่มีรางไม่มีเหมือนเดิมเลย
295
ครับ
จริตหลวงพ่อถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วหลวงพ่อสันนิษฐานในใจนะ คิดว่ามันมีเลขหนึ่งอยู่ข้างนี้ คิดว่ารางวัลที่หนึ่งจะเป็นลักษณะนี้295เลขล่างอาจจะเป็น29หรือ93นี่ก็ได้
อืม
แค่นี้
เอา
แต่เลขหลวงปู่สังเกตดูมาตลอดนะเลขจะไม่ออกกลับ ก็ออกก็ออกบนออกบนออกบนออกล่างแค่นั้น
คือตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ส่วนมากส่วนมาก
ส่วนมาก
ถือมาจากงวดแล้วค่ะเลข
ก็ถือมาบ่อยๆอยู่ได้ล่ะ
เขาแน่ออกแน่เขาแน่รุดแน่ปนเปกัน
คือ
เจ็บแน่เขาแน่ออกแน่รุดแน่ธรรมดาแหละของ
ถือ
บ่รู้ล่วงหน้าเนาะ
ลุยแน่
ธรรมดาล่ะก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งครับผม ในส่วนตัวเลขก็ได้บนก็คือ295ส่วนล่าง93ส่วนหาล่างๆบ่มั่นใจว่าสิเป็น3หรือเป็น5กันแน่นี่ก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งคันมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับ FC ครับ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะปู่งวดนี้
มั่นใจบ้างวันนี้ปู
ถามว่ามั่นใจก็มั่นใจอยู่แต่เพราะมันเป็นสีขาวใสๆแต่ว่าก็ต้องรอใกล้ๆวัน ให้มาตามหลวงปู่อีกรอบหนึ่ง รอบหนึ่งก็สองรอบก็ได้
อืม
โค้งสุดท้ายเนาะ
รอบหนึ่งสองรอบก็ได้
นะ
มีอะไรจะถามไหม
บ่มีอะไรได้ปูเลขก็ได้นะ
อ้าว
ครับผม
อ้าว
เอาชัดเจนเนาะโอเคครับผมขอบคุณปูหลายๆครับผม
สา ธุสาธุสาธุ